วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Project NET นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นค่ายเดียวกับผู้พัฒนาในส่วนของเกมที่ชื่อว่า Girls’ Frontline นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือมาใหม่นะครับที่มามุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองท่านผู้ชมครับรูปแบบการเล่นนะครับก็จะเป็นตัวละครแบบในส่วนของตัว Girls’ Frontline เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันนะครับตัวนี้จะเป็นแค่ตัวทดลองเล่นเท่านั้นเองโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนี้นั่นเองนะครับจะมาในมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เนาะตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน test นะครับเราสามารถสลับตัวละครไปมาแบบนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะมีเวลา cooldown เนาะสลับตัวละครด้านขวาบนเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะอาวุธแต่ละตัวละครนะครับก็จะมีแตกต่างกันไปเนาะเวลาในการเล่นในแต่ละด่านอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับในแต่ละด่านทีนี้นะครับเราจะได้ทำการต่อสู้กับพวกมอนแบบนี้ นี่ ถ้าจะเป็นในส่วนของตัว Girls' Frontline นะครับมันจะเป็นการเล่นแบบ หลบหลังกำแพงนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็เดินตามช่องส่วนในแบบนี้นะครับเราก็ลุยแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็น shooting แบบนี้เลยนะ มาวิ่ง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 ก่อน โอ้โหเห็นด้านหลังตัวละครนะครับเซ็กซี่นะคุณผู้ชมครับ โอเค อ่าฮะ เดี๋ยววิ่งทางนี้ก่อน มีทางด้านขวาด้วยเนาะ มาทางด้านซ้ายก่อน เพื่อทำการเปิดกล่องก่อนนะ อ่ะเปิดครับ โอเคแล้วก็ไปทางด้านขวานะครับเพื่อทำการเปิดกล่องมีอีกสอง
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ใช่นะครับ ทำการ เฮ้ยอันนี้ติดกุญแจว่ะ จัดไป จัดไป จัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย reload ไม่ทัน นี่ ปลดล็อกได้ยัง ยังครับยังปลดล็อกไม่ได้ยังปลดล็อกไม่ได้ยังปลดล็อกไม่ได้ ยังปลดล็อกไม่ได้ มีแต่ supply ตกนะครับ supply อ่ะเก็บของกันเดี๋ยวเราวิ่งไปอีกจุดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ จุดนี้เปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจใช่ไหมเราข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะวิ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ มา เข้ากันมาสิโอ้ยเหลือเวลา cooldown อีก60วิแล้ว big boss เขาจะมาเหรอ อ่ะอือฮึ ยังไงยังไงโห robot ยังโหดยังโหด ยังโหดยังโหดยังโหดอะไรขนาดนั้น ทีนี้นะครับเรามาเก็บ เปิดกล่องครับเปิดกล่องเปิดกล่อง ได้ทรัพยากรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันอีกนะครับเหลืออีก30วินะ มันดูแมปได้ใช่ไหม หรือนี่คือ big boss เขาเหรอ เหมือนกันดั้มเลย อะไรมันจะเหมือนกันดั้มขนาดนี้ เรียบร้อยไปครับผม เราวิ่งมาด้านหน้านะครับ มาเอากล่องทรัพยากรก่อนเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ เราสู้กันขนาดนี้เลยเหรอ มา วิ่งกันต่อจ้า วิ่งกันต่อ วิ่งกันต่อ เวลาจะหมดแล้วท่านผู้ชมครับ มันจะโดนดีดออกจากตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ทันไหม ทีนี้นะครับ มันจะมีเหมือนเขาเรียกคล้ายๆ ใครที่เคยเล่นแนวเหมือนคล้ายๆ roguelite อะไรแบบนี้นะ มันจะมีให้เราอัพนะครับ ค่าสถานะเพิ่มเติมขึ้นมา มีเลเวล2 second change เอานี้ดีกว่า เพิ่มเกี่ยวกับพวกเกราะ แล้วก็ HP นะครับ ลงไปลุยกันต่อ นี่ครับ ได้สู้กับบอสนะ เมื่อกี้เขาให้เราฟาร์มเฉยๆนะ เฮ้ยบอสอย่างกันดั้มเลย โอ้โห ชิวๆอะนะ ลูกซองอัดก็เรียบร้อยละไม้ เรียบร้อยละไม้ โอ้ย จบง่ายเกินไป จบง่ายเกินไปท่านผู้ชมครับ โดนลูกซองนิดเดียวเอง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย นะ จบง่ายเกินไปแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะพาเรามาตรงนี้นะครับ ที่หน้าเมนูเนาะ คือเกมเนี้ย หลักๆนะครับ โหมดมันอยู่ด้านขวาล่างเห็นปะมันจะมี multiplayer นะครับ ที่เราเข้าไปเล่นนะครับ น่าจะไปเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับ ที่เราสามารถ invite เชิญเพื่อนเข้ามาได้นะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ในโหมด multiplayer แต่โหมดที่เราเล่นจริงๆแล้วก็คือ co-op campaign นะครับ คือเกมนี้มันจะเล่นเป็น ภารกิจไปนะครับ ในแต่ละภารกิจก็จะมีด่าน ย่อยๆไปอะไรแบบนี้นะครับนะ เนี่ยมันจะมีให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละด่านมีทรัพยากรมีบอสอะไรแบบนี้นะครับ ที่เราเล่นเมื่อกี้มันค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวภารกิจเนาะ แต่ทีนี้นะครับอื่นๆเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปด้านซ้ายบนนะครับ character ตัวละครนะครับ ตัวละครพวกนี้จริงๆเดี๋ยวมันจะมีให้เราปลดล็อกเพิ่มเติมอีกนะครับ จะเป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นเกม ตอบโจทย์ผู้ชายโดยแท้จริงนะครับนะ <laughs> แล้วก็ตัวละครพวกนี้เราสามารถทำการโปรโมทนะครับทำการอัปเกรดขึ้นมา ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี skin ด้วยนะ โอ้ยไม่สวยนะครับ skin มันก็ต้องแบบเปิดๆหน่อยซิ มีแบบเปิดๆไหม ดูดีขึ้นนะครับ ให้มันได้อย่างนี้ นี่ไง นี่ จริงๆมันก็แบบนี่พอได้ไม่ชอบกางเกงนะครับ แล้วก็มาเมนู shop นะครับ ก็จะมีเวลาที่เราเก็บ ของในเกมนะครับ เมื่อทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เป็น skin เนาะ อันนี้จะเป็นแบบ ตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ที่เราสามารถหาได้ในนี้เนาะ ที่แบบเขามีไว้ให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Core Hub นะครับ อันเดียวกับ shop เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Club House เอ้ย Core Hub ไม่ใช่ Club House Core Hub นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือน ability เสริมนะครับ หรือว่า skill เสริม ที่แบบ แต่ละตัวมีเนาะ แต่ตัวมีแบบแตกต่างกันไปหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ อันนี้เป็นตัวละครที่เรามีอยู่นะตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด3ตัวละครเนาะเดี๋ยวลองรับของที่เขาให้มาในจดหมายก่อนดิ ผมมีแค่100เองเหรอ ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ Active เวลาในการเล่นอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้แล้วก็อีเวนต์นะครับอย่าลืมเข้ามารับพวกของรางวัลกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับคือช่วงนี้มันจะเป็นช่วง test นะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รับพวกอาวุธแบบนี้ด้วยนะครับที่เป็น skin นะ อันนี้ก็เข้ามารับซะนะครับแล้วก็ด้านขวาบนนะครับ จริงๆอ่ะการเปิดตรงนี้ครับ มันจะเป็น รอเวลาในการเปิด เนาะแต่ถ้า open เลยก็เสีย5เสียไอ้ที่เราได้ผลึกมาเมื่อกี้5เราก็ทำการเปิดเลยนะครับมันก็จะมีพวกชิ้นส่วนตัวละครหรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นนะครับในส่วนของตัวโหมดมาแล้วก็จะได้กล่องมาหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้มันก็จะมีเวลาเหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักด่านหนึ่งดูนะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกด่านหนึ่งเนาะที่เราจะเข้ามาเล่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงแรกก็จะรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ เหมือนมีผู้เล่นอื่นเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ผู้เล่นอื่นเข้ามาเล่นด้วยนะจะเป็นแบบ 3v3 เป็นภารกิจอะไรวะเนี่ย โอเคมี monster ออกมานะครับ นี่ ก็มีเพื่อนเราเล่นด้วยนะครับมา สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยเด้ สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยเด้ โชว์เด้โชว์เด้ เดี๋ยวเปิดกล่องเปิดกล่อง ช่วยกันเปิดเร็ว เลือกของดีๆนะครับ วิ่งไปตรงนู้น ที่มีของนะครับ โอเคไปไปไปเอาลูกซองอัดหน้ามัน ลูกซองอัดหน้ามัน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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป อัดหน้ามัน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 ท่านผู้ชมครับมีกล่อง เพื่อนเอาไปหมดแล้ว โอเคก็ให้ดูกันประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ